กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เอาสาธุสาธุ
ครับ ท่านผู้ชมครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ตัวผมเองก็มา ติดตามแนวทางตัวเลขความฝันครับก็คือของหลวงพ่อที่อยู่วัดป่าครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเป็นครั้งแรกของผมครับที่มาหาหลวงพ่อครับ เห็น ญาติโยมบอกว่าตัวของหลวงพ่อนะครับให้ก็คือฝันค่อนข้างที่จะแม่นครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ฝัน ได้เลขสามตัวใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่ฝันฝันว่า
ที่ ที่ที่หลวงพ่อฝันได้เลขสามตัวในงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อฝันเห็นอะไรครับผม
ฝันว่าเดินไปริมแม่น้ำทีนี้ก็เอาเอามือปัดน้ำมันก็มีเลขสามตัว
ครับ
เลขมันไอ เลขมันออกไอไอเห็นเลขมัน ไอเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
เจ็ดแปดเก้า
ก็ไม่ค่อยเชื่อนะแล้วแล้วมันออกมันมันออกก็ไม่ไม่ตรงสามตัวดอกแต่ว่ามันออก
มันออกหก มันออกหกแปดเจ็ด
เออมันออกหกแปดเจ็ดก็ถ้า
แต่แต่เลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
อ่าใช่
อ๋อ
พวกที่ซื้อเขาตัดเล่นมันก็ถูก
ครับครับ แปลว่าหลวงพ่อก็บอกญาติโยมเหมือนกัน
บอกหมดทุกคนแหละกับเลขฝัน
อ๋อ แปลว่าญาติโยมก็ก็ถูกเหมือนกันใช่ไหมครับหลวงพ่อ
คนเขาก็ซื้อคนซื้อตามเขาก็ถูก
อื
คนละสิบคนละห้าไปงั้นแหละเลขฝันเนาะไม่ไม่เคยจริงใจอะไรกับเลข
ม ครับครับ ครับแต่เวลาฝันก็บอกญาติโยม ครับก็มีญาติโยมบอกว่าหลวงพ่อฝันเวลาฝันก็ค่อนข้างที่จะแม่น
ใช่
ครับ อันในงวดนี้เนาะครับผมก็มา ติดตาม ความฝันของหลวงพ่อครับแล้วท่านผู้ชมครับก็คือหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อมีเลขสูตรด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามา ดูด้วยกันครับว่าในงวดนี้ครับ หลวงพ่อจะให้เลข ตัวไหนบ้างครับท่านผู้ชมครับ เห็นหลวงพ่อบอกผมว่าหลวงพ่อก็ฝันแล้วเนาะครับแต่ฝันแค่สั้นๆครับ
สั้นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าหลวงพ่อฝันว่ายังไงบ้างครับที่ว่าเห็นเลข
จะนอนประมาณว่าจะลุกขึ้น ช่วงประมาณไอ้ตีหนึ่งกว่าก็ ฝันนอนรับแป๊บหนึ่งก็เห็น ได้ยินเสียงเขาว่าเลขงวดนี้มันจะออกสามสอง เอ๊ะจังเถอะอะไรเลขเก่าๆสามสอง
ครับ
งวดก่อนก็สามสองแล้วก็มาสามหกหกหกสามอีกแล้วงวดนี้มันจะสามสองได้ยังไงยังคิดอยู่งง
ครับ
พอตื่นขึ้นมาเอามันฝันเลยว่ะ
อ๋อ คือหลวงพ่อฝันแค่นี้
ใช่สั้นๆ
ฝันฝันเห็นญาติโยมพูดเรื่องเลขกันใช่ไหมครับ
ใช่แต่ได้ยินแต่เสียงเขาแต่ไม่ได้เห็นตัวเขาหรอกเราไม่ได้ใส่ใจเนาะ
อ๋อครับครับ
ไม่ได้ใส่ใจ
ก็คือสามสอง
เพราะว่าสามสองก็ยังคิดอยู่มันจะมาสามสองอีกได้บ่หรือยังไงแต่มันก็ไม่แน่หรอกเลขนะ
ครับ
กลับไปกลับมาเนาะ
ก็ให้ญาติโยม พิจารณาดูเนาะพ่อพ่อเนาะ
พิจารณาดูใช้พิจารณาญาณดูว่าเราถ้าใครเล่นนะก็เล่นดูเล็กๆน้อยๆก่อน
ครับครับเออแล้วก็หลวงพ่อให้เลขสูตรเลขสูตรมาด้วยเนาะครับ
มันอยู่กับดวง เลขสูตรงวดนี้มันก็
ในงวดนี้
ถ้ามันออกตามสูตรที่มันตามแต้มมันมามันก็เก้าเจ็ดสามนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งมันก็ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งแค่นี้แหละ
อ๋อครับ
แล้วก็ตัดเล่นนะ
ครับ ก็ตามที่หลวงพ่อให้ผมเขียนใน กระดาษนี้ใช่ไหมครับ
อ่านั้น
ครับ
นั่น
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเนาะครับ อ่าก็คือ สามสองครับสามสองตัวนี้ก็คือเลขฝันของหลวงพ่อครับท่านผู้ชมครับ อ่าเลขสูตรครับหลวงพ่อให้เลขสูตรตามสูตรนะครับก็คือเก้าเจ็ดสามครับในงวดนี้ครับท่านผู้ชมก็ระวังหกเจ็ดสามไว้ด้วยเนาะครับ แล้วก็มีเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ใช่
ครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรเก่าอันนี้เก้าเจ็ดสามคือสูตรใหม่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ครับ อืมก็พิจารณาดูครับ แล้วก็มีเลข สูตรของลุงเอกด้วยครับท่านผู้ชมก็คือลุงเอกก็นั่งอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละครับ อ่าลุงเขาบอกว่าเลขอันนี้ก็คือเลขของลุงเอกที่ อ่าเป็นเป็นโยมครับที่ว่ามาอุปถากหลวงพ่อครับท่านผู้ชมครับ ก็คือลุงเอกให้เลขสามศูนย์กับสามหนึ่งมาครับตัวลุงเอกเองก็ลุงเอกบอกว่าเข้ามาเข้ามากี่งวดแล้วนะครับลุงเอก ห้าหกงวดแล้ว แต่ออกออกตลอดใช่ไหมครับ อันนี้ก็ฝากไว้ใช่ไหมครับลุงเอก อันนี้ลุงเอกฝากฝากตัวเลขเพิ่มเติมไว้ครับท่านผู้ชม ครับเพิ่มเติมไว้ครับ ก็คือสามศูนย์กับสามหนึ่งครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ
ใครอยากเสี่ยงดวงก็ลองพิจารณาดูเด้อ
ครับ
ไม่ว่ากัน
แต่เลขของลุงเอกนี่หลวงหลวงพ่อครับหลวงเพนหลวงพ่อบอกว่า ถ้าเข้าแล้วก็จะเข้าติดติดกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่สังเกตดูเขาก็เข้าติด
ครับ
ติดกัน
อืมแต่ของหลวงพ่อคือสามสอง
ใช่
ที่ ฝันได้ยินเสียงญาติโยมคุยกัน
ใช่
ครับช่วงเวลาก็คือตีหนึ่งเนาะที่หลวงพ่อฝัน
อืมทีหนึ่ง
ครับสามสองแต่เลขของลุงเอกในงวดนี้นะครับสามศูนย์กับสามหนึ่งครับ ลุงเอกบอกผมว่าเวลาลุงซื้อ อ่าส่วนมากแล้วมันจะชอบออกอย่างเช่นสามศูนย์มันจะออกศูนย์สามอย่างนี้ใช่ไหมลุงเอก อ๋อครับครับ ครับลุงลุงเอกเขาชอบซื้อแบบตรงๆ
ตรงๆเลย
ครับครับ ก็ลองพิจารณาดูครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเนาะครับถ้าใครชอบก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้ดูครับ อันนี้เลยครับคุณผู้ชม ครับ แต่เลขเลขเลขของหลวงพ่อนี่ก็ น่าสนใจนะครับ
มันเคย มันใกล้เคียงกัน
ครับ
สามสองสามหนึ่งสามศูนย์
ใช่ อืมส่วนมากแล้วหลวงพ่อจะฝันนี่ก็คือ ฝัน ได้เลขเลยใช่ไหมครับส่วนมาก
ถ้าฝันกับฝันเห็นเป็นตัวเลยมันนะที่ฝันงวดก่อนมันก็เห็น เป็นตัวเลขสีแดงมันไหลไปตามน้ำ
อ๋อ
มันเรียงกันไปเลย
ครับครับ
ได้ก็พอดูไอ้เขาลงคลิปลงไหนก็ ถูกกันกับเลขที่เขาใส่กระโปรงอะไรที่เชื่อได้นะ เขาก็ได้เหมือนเรานั่นแหละ
อ๋อครับครับ
เลขมันเช่าเข้ากับเลขชอบ
ไปไปตรงกับเลขดังเขาด้วย
ใช่
อืมครับครับ
มันก็ออกจริงด้วย
ครับ อืมในรอบนี้ก็ขอให้ เลขของหลวงพ่อเข้าอีกเนาะเพราะว่าผมก็ อาจจะนำไปลงคลิป ในช่องของเขยอีสานใต้ด้วยครับ
ใช่ แล้วแต่ บุญบารมีเกื้อหนุนกันนะ
ครับ
มันก็ญาติโยมก็
ถ้าถ้าใครชอบก็ ลองนำเลขหลวงพ่อไปเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูครับถ้าชอบก็ค่อยลองนำไปซื้อ
อ่า
นำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูเนาะหลวงพ่อเนาะ
แล้วแต่ว่าใครจะคิดการเสี่ยงโชคมันก็เขาว่าเสี่ยงโชคนะ
ครับ
มันมันมัน
ถ้าใครมีดวงก็จะ
อ่า
จะถูกเนาะหลวงพ่อ
ใช่
ครับก็แล้วแต่บุญวาสนาของใครของมันครับท่านผู้ชมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะครับหลวงพ่อครับ
มีมีประมาณนี้แหละ
ครับ อ่า ท่านผู้ชมครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมครับที่มาหาหลวงพ่อครับก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูก็แล้วกันครับถ้าตรงใจก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแนวทางครับ ความฝันครับบางครั้งเลขก็ อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วก็ขอ กราบลาหลวงพ่อด้วยครับ
สาธุ
ครับ ครับ